นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ท่านพระโยคาวจรและโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านพระโยคาวจรและโยคีทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ทุกๆท่าน เอามือวางนั่งตามสบาย การบรรยายคืนนี้ก็ถือว่าจะเป็นคืน สุดท้ายสำหรับอาจารย์เนาะ พรุ่งนี้ก็จะมีอีกรูปหนึ่งมาบรรยาย สลับกัน วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ การบ้านการวัด จะฝากญาติโยม เอาไปทำต่อที่บ้าน แล้วก็จะต่อด้วย ธรรมะหลวงพ่อทุกครั้ง นั่นก็คือการสรุปการปฏิบัติ ท่านเรียกว่า ปรมัตถตำรา พอท่านเทศไว้ ก่อนที่จะถึงวันปิดจะมีธรรมเทศนากันนี้ ผสมอยู่ด้วย การปฏิบัติธรรมของเราก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียว วันมะรืนนี้ ก็เป็นวันปิด คงจะไม่ได้หนอกันมากมายเท่าไหร่ครับ ช่วงเช้าก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์ กินข้าวแล้วก็แสดงความคิดเห็น แล้วก็โอวาทปิดอบรมจากหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จพิธี เหลือเวลาอีกวันเดียวนี้สิ่งที่จะต้องให้สตินั่นก็คือ ความคิดไปอนาคต คิดว่าออกจากนี้ไปแล้ว เราจะไปทำอะไร หรือว่าจะกลับบ้านกลับยังไง จะให้ใครมารับ จะมีความกังวลพวกนี้อยู่ แม้แต่ข้าวของที่อยู่ที่ห้องก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีสติพอมันก็จะรีบเก็บละ ยัดใส่กระเป๋า นี่ก็ต้องระวัง กิจต่างๆพวกนั้นไม่สำคัญเท่าการกำหนดที่ติดต่อต่อเนื่อง การปฏิบัติมาถึงวันนี้ท่านอุปมาเหมือนผลไม้ที่บ่มไว้ ผลไม้ยังไม่สุกเราเก็บออกมาจากต้นเนี่ย เอามาบ่มไว้ เอาผ้าคลุมไว้ให้ความร้อนมัน ถ้าเรา เดี๋ยวก็ไปเปิดดูว่ามันสุกหรือยังเดี๋ยวก็เปิดดูว่ามันสุกหรือยัง ผลไม้นะก็ไม่สุกสักที การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเรากำหนดตั้งติดต่อต่อเนื่องตั้งแต่วันแรก พอถึงวันใกล้จะจบนะเราก็เอาเวลานะไปทำกิจที่ไม่สำคัญ กิจต่างๆวางไว้ก่อน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ แต่จิตของเรามันจะ มีปัญหาอยู่ คือสวบออกไป หน้าที่ของเราคืออะไร ไปห้ามมัน หรือว่าไปกำหนดมัน นะ ไม่ใช่ไปบอกมันว่าอย่าคิดอย่าคิดไม่ใช่นะ ต้องไปกำหนดมัน นะกำหนดรู้ตามเนี่ยอย่างที่เขาเป็น นี่เป็นธรรมชาตินะ ถ้าเรารู้ทันมันก็กำหนดนะคิดหนอคิดหนอ วางแผนหนอวางแผนหนอ คิดถึงอนาคตนะคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ได้อะไรบ้างแล้วไม่ได้อะไรบ้างแล้วนะอย่าเพิ่งไปสรุปเนาะ อันนั้นต้องระวังนะไอ้ตัวนี้นะแล้วก็อย่าไป ท้อใจ บางท่านก็โอ้ปฏิบัติมาตั้ง13วันแล้วนะเหลืออีกวันเดียวนะ คงจะไม่ได้อะไรมากแล้วทำมั่งไม่ทำบ้างก็พอคราวหน้าค่อยมาใหม่ ความคิดอย่างนี้ก็เป็นความคิดของกิเลสเหมือนกัน กิเลสมันจะสอนเราในแนวนี้แหละ สอนให้เราไม่ปฏิบัติสอนให้เราไม่กำหนดติดต่อต่อเนื่องอันนี้คือลักษณะของกิเลสนะ อันนี้ก็ให้เราระวังตัวนะ ขึ้นหน้าจอนะ อันนี้ก็ทำเมื่อกี้นี้เองนะทำไมต้องปฏิบัติธรรม นะไปเจอบทความของหลวงพ่อชานะ มีพระญี่ปุ่นมาถามท่านว่าทำไมเราต้องปฏิบัติธรรม ไม่ปฏิบัติไม่ได้หรือ หลวงปู่ชารู้จักไหม ท่านไม่ได้ตอบตรงๆนะ ท่านก็ถามพระญี่ปุ่นว่า กินข้าวไปทำไม กินข้าวเพื่ออะไร ทำไมถึงต้องกินข้าว กินข้าวแล้วได้อะไร ถามแค่นี้แหละ พระญี่ปุ่นก็ เข้าใจเลยไม่ต้องถามต่อ เข้าใจว่าไง เข้าใจอยู่บรรทัดต่อไปนะ การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ต่างจากการกินข้าว นะ เพียงแต่ว่าการกินข้าวนั้นเป็นอะไรเป็นการบำรุงร่างกาย จำเป็นไหม เป็นเนาะ ส่วนการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการบำรุงจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตไม่น้อยไปกว่าการกินข้าว ฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาพอฟังแค่นี้ก็เข้าใจเลยนะพระญี่ปุ่น นะไม่ถามต่อแล้วอ๋อ ฉะนั้นนะการปฏิบัติธรรมจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะที่บอกว่า กลับไปบ้านถ้าเราไม่ทำต่อนะเหมือนกับเราไม่ได้ไปกินข้าวต่อ นะจิตใจเนี่ยร่างกายของเราก็บำรุงเหมือนเดิมนะกินข้าวปลาอาหารดีๆแต่จิตใจของเรานะ วันๆในบางทีไม่ได้สักหน่อเลยนะ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมในนี้มีหลายอย่างเนาะหนึ่งในนี้หมายถึงว่าภาวนาใหม่ ทานศีลภาวนาเนี่ย ศีลนี่เรา ถ้าทำเป็นก็ทำได้ตลอดแหละตื่นเช้ามาก็สมาทานศีลห้า สมาทานศีลแปด อันนี้แล้วแต่ แล้วก็ภาวนาเนี่ย ทำค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะทำกันมีเวลาแต่ไม่ทำ นะเพราะว่าอย่างที่หลวงพ่อท่านให้เหตุผลว่ากำหนดเมื่อไหร่เป็นไง กิเลสมันก็ตายไปชาติหนึ่ง ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ฉะนั้นมันจะยอมให้กำหนดง่ายๆทำง่ายๆมันไม่มีหรอก ถามตัวเองเนาะไม่ใช่ไม่มีเวลานะมีเวลาแต่มันไม่ทำพระเราก็เหมือนกันนะหลับตานึกก็แล้วกันยากนะ ใครที่จะมาปฏิบัติได้ แค่วันละ15นาที30นาทีนี่ก็ยากแล้ว ฉะนั้นเรานะก็ควรที่จะนำเอาวิธีนี้ไปประพฤติปฏิบัติต่อนะ ให้เห็นความสำคัญเหมือนอาหารนะเหมือนเรากินข้าวนั่นแหละ เลี้ยงอาหารทางกายแล้วก็เลี้ยงอาหารทางจิต ผลที่หวังว่าโยคีจะได้รับเมื่อจบคอร์สออกไปอันนี้เป็นความคาดหวังของอาจารย์เองนะก็รวบรวมเอาเนาะ หนึ่งเนี่ยอยากจะให้พระโยคาวจรก็ดีญาติโยมก็ดีเนี่ยบอกวิธีปฏิบัติได้ อย่างที่ไปสอบอารมณ์กับอาจารย์น่ะกราบกำหนดว่าไงนะ กำหนดว่าไงเวลากราบ ถึงวันนี้แล้วกำหนดว่าไง เงียบ จะได้กลับบ้านกันหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปเราตั้งสัญญากันใหม่ดีไหม ถ้าเงียบไม่ให้กลับให้อยู่ต่อว่าไงเวลากราบ อยากกราบหนอเนี่ยลำดับแรกเนี่ย ข้อที่สองว่าไง จะหลับตา ถ้าละเอียดเป็นไงอยากหลับหนอ เสร็จแล้วก็หลับตาก็หลับหนอหลับหนอหลับหนอให้ได้สามหนอ พอจะยกมือก็อยากยกหนอแล้วก็ยกหนอยกหนอยกหนอ บอกได้นะ ใครมาถามก็บอกได้ทำเองก็ทำเป็น ตัวนี้ปริยัติอย่างนี้นะก็ควรจะติดตัวไป นะพอไป ถึงวิธีให้ปฏิบัติที่บ้านอาการจะมีตัวที่ว่ากราบสติปัฏฐานก่อนนอน5 ครั้ง ทุกวัน ถ้ากราบอย่างนี้ได้ตลอดนะ มันก็เหมือนกับรักษาวิธีปฏิบัติไว้นะเจริญได้ เดินจงกรมระยะหนึ่งเดินยังไงบริกรรมว่ายังไงส่งจิตไปดูที่ไหนนี่ก็เป็น สิ่งที่คาดหวังนะ ได้กันทุกคนหรือเปล่า ถ้าเรามาสอบกันนี่อาจารย์ว่ามันไม่เต็มหรอกนะ ระยะหนึ่ง ระยะสองนะ บริกรรมว่ายังไงส่งจิตไปดูที่ไหนไม่ถามว่ารู้สึกยังไงนะอันนั้นปัญญาอาจจะไม่เกิดแต่วิธีการเนี่ย นะกำหนดอีบทย่อยเนาะหยิบข้าวหยิบของกำหนดว่าไงส่งจิตไปดูที่ไหน อันเนี้ย ขึ้นลงบันไดนะถ่ายหนักถ่ายเบาทานข้าว อะไรที่ง่ายๆอ่ะขอให้ได้จะลุกขึ้นจะนั่งลง อย่าบริกรรมได้อย่างเดียวนะต้องเข้าใจด้วยว่าส่งจิตไปดูที่ไหน พอไปดูที่ไหนแล้วเข้าใจต่อเป็นอะไร ดูรูปหรือดูนาม เข้าใจอีกตัวหนึ่ง เพราะว่า สิ่งที่โยคีพึงเห็นก่อนเพื่อนถ้าไม่เห็นสิ่งนั้นจะไม่เห็นอะไรเลย คืออะไรรูปนามที่เป็นปัจจุบันนะนั่นแหละอะไรคือรูปอะไรคือนาม นี่ก็อยากจะให้ได้เนาะ อันนี้เป็นรูปธรรมนะได้ คิดว่าได้เหมือนกันหมดเพราะทำกันอยู่ทุกวันทุกวันแต่ใครจะได้หยาบใครละเอียดนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อย่างที่สองสาธิตทำให้ดูได้นะเดินให้ดูได้กราบให้เพื่อนดูได้นะแนะนำเพื่อนได้อันนี้ก็ทำให้ดูได้นอกจากรู้แล้วนะ อย่างบางท่านเนี่ยพูดได้หมดนะ ยกหนอยกหนอได้หมดแต่พอทำจริงๆปากไปทางหนึ่ง คำบริกรรมไปทางหนึ่งอาการไปทางหนึ่งมันไม่ตรงกัน อันนี้แสดงว่ายังไม่เข้าใจว่าคำบริกรรมกับอาการนั้นต้องสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว ข้อที่สามเข้าใจวิธีทำเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ส่งจิตไปดูที่ไหนไปดูอะไรเป็นรูปหรือเป็นนามเป็นอารมณ์บัญญัติหรือปรมัตถ์ นะอันนี้เราก็ค่อยรู้เข้าไปนะเบื้องต้นเนี่ยทำไปก่อน นะเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองไปก่อนต่อไปก็ครูบาอาจารย์ ทุกๆรูปก็จะให้ไปแต่ละนิดแต่ละนิดนะแล้วแต่ 4รับรู้อาการของธาตุต่างๆเช่นความหนักความเบาความไหวได้นะนี่รับรู้นะการเดินก็ดีบทย่อยก็ดี อันนี้ก็หวัง ไม่ต้องหวังหรอกทุกคนเวลาส่งอารมณ์ก็ตอบกันได้นะ แล้วก็ค่อยว่าคนจะเห็นอย่างนั้นจริงๆยกเท้าขึ้นเป็นยังไงเนี่ยพูดกันได้หมด นะเคลื่อนมือปาเคลื่อนเท้าไปเป็นยังไงเท้าถูกพื้นเป็นยังไง หรือว่าบทย่อยยกมือขึ้นไปหยิบข้าวของมือหนักหรือเบาเนี่ยก็สามารถบอกได้นะ ข้อ5มีประสบการณ์เช่นมีสติสมาธินะมีสติก็คืออย่างเราจะกำหนดอย่างเงี้ยจะลุกขึ้นเนี่ยอยากลุกหนอมีสติลุกรู้ก่อนว่าเรากำลังจะลุก ขณะที่ลุกหนอลุกหนอสมาธิจิตของเราก็จดจ่อกับอาการลุกของกายไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็บางครั้งเราก็จะเห็นกิเลสโลภะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดี รู้เห็นแล้วสามารถกำหนดได้ อย่างเราอย่างที่ยกตัวอย่างให้ว่ายังไม่ถึงเวลา ทานข้าวเราก็เตรียมตัวจะไปแล้วอันนี้อยากไปเนาะอยากไปเนาะ กำหนดจนความรู้สึกอยากจะไปกินข้าวนั้นมันดับลง อันนี้ก็สามารถกำจัดกิเลสได้หรือว่าความง่วงเกิดขึ้น ง่วงหนอง่วงหนอจนความง่วงเขาหายไป อาจจะโดยวิธีการที่พระพุทธเจ้าบอกวิธีบรรเทาความง่วงได้ก็ดีนะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราได้มานะ ข้อสุดท้ายนี่มีความศรัทธาในการปฏิบัตินะใครปฏิบัติถึงวันนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้ยเสียดายจังเลยจะจบแล้วนะ มีใครบ้าง หรือว่าโอ้ยดีใจจังเลยจะได้กลับบ้านแล้วในคนละเรื่องกันเนาะ ความคิดทีแรกนะเสียดายเวลานะมีเวลาน้อยเหลือเกินอะไรเรามีศรัทธาในการปฏิบัติเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติจิตสงบก็ดีหรือว่าเราสามารถที่จะเห็นกิเลสนะโดยความเป็นกิเลสก็ดี หรือว่าคราวหน้าต้องมาอีกนะรู้สึกตอนนี้นะต้องมาอีก แล้วตั้งใจจะมานะบางคนก็จองละ จองจะไปตาหนังละอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็อยากชวนคนอื่นมาปฏิบัตินะคนในครอบครัวก็ดีเพื่อนก็ดีนะ แล้วก็ตั้งใจว่าโอ้ยจะต้องนำไปปฏิบัติต่อที่บ้านอีกนะ ตามที่เวลาเท่าได้นะเพราะว่าผู้ปฏิบัติธรรมส่วนมากนี่ก็ ไม่ได้มีภาระไม่ได้มีการงานที่จะต้องทำประจำแล้ว ส่วนหนึ่งก็อยู่ประจำบ้านลูกหลานก็ไปทำงานเนี่ย ตั้งใจที่จะทำตรงนี้โดยเห็นประโยชน์ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นจะทำให้เรา ติดตัวเราไปในโลกหน้านะเป็นเสบียงติดตัวเราไปเนาะ อันนี้ก็เป็นความหวังของอาจารย์นะไม่ใช่ของครูบาอาจารย์รูปอื่นแต่คงจะคล้ายๆกันเนี่ยนะ สอนนี้ก็ต้องการให้ทำเป็น นะทำเป็นทำที่นี่เป็น ทำที่บ้านก็ทำได้อย่างเงี้ย ต่อไปมันก็จะต่อยอด พอมาอีกรอบเข้ามาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องสอนยาว นะเพราะว่าเตรียมกันมาอยู่แล้วนะหรือว่าทำประจำมาอยู่แล้วนะ